อยากรู้จริงเหรอ
อ่ะก็อยากรู้สิคะพูดมาขนาดนี้แล้วจะไปไหน
อยากไปคีรีวงศ์อ่ะนครศรีธรรมราช
แล้วเธอจะไปกับใคร
ก็ต้องไปกับแม่เพราะหนูโสดปะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เตรียมตัวค่ะคุณพี่
อ่ะโอเคโอเคโอเคเชื่อแล้ว
ซาร่าไปไหนคะ
โอ้เรามันสาวอีสานอยู่แล้วจ้ะหนู พี่ก็คิดถึงตำบักหุ่งคิดถึงปลาแดกนะคะ ถ้าจะไปก็จะไปอุดรค่ะ
อุ้ยหนูอยากไปมากอุดรอ่ะไม่เคยไป
ไม่เคยไปเลย เป็นสาวโสดไม่รู้จะไปกับใคร
ไปกับหนูไปกับหนู
ได้
ไปกับพวกเราปะ
เอาน้องๆเอาน้องๆไปด้วยได้เดี๋ยวพี่ลาพาเป็นไกด์พาไป
เอองั้นเราไปด้วยกันเลยดีกว่า
อ่า
เที่ยวจังหวัดอุดร
ไหนกด
แล้ว
อ่ะเปิด GPS เลยเดินทางไปตอนนี้เลยอุดรธา
GPS สิ
อุดรมันมีอะไรให้เที่ยวบ้างอ่ะพี่
นี โอ้ยเยอะแยะ มีอะไรอ่ะ วัดป่าคำชะโนดอุทยาน อ้อมฤดี มีอะไรอีก